มาจากไหนดีเรามาจากหาลูกค้าที่ไหนดีวะ
วันนี้เราผ่านมาพอ
เราผ่านมา
ได้ข่าวว่าเซลแคทมาคุยลูกค้า อะไรยัง
ยัง
ไล่แล้ว
ฮะ
ฮะ
ไปแล้วเหรอ แล้วพี่พี่นุกเกอร์บอกว่าโอเคนะ
อ่ะ
แล้วเราก็จะได้สวัสดี
ทดสอบเสียงก่อนแป๊บนึงครับ
โลเทสหนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทดสอบทดสอบ
นี่ร้อนมากเลยเนี่ย
สวยมากเลยคันนี้
ลองพูดดิ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้ยินพี่เปิ้ลไหมคะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคเสียงดังชัด
โอเค
อ่าเดี๋ยวจะเริ่มมาหาหัวน้ำแล้วนะ
มาแล้วนะ หนึ่งสองสาม
โอเค
โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เปิ้ลค่ะ
สวัสดีครับสำหรับ น้ำครับวันนี้เราอยู่กันที่เอ่อที่ไหนพี่เปิ้ล
โคราชค่ะวันนี้พี่เปิ้ลกับน้ำอะค่ะผ่านมาที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติใช่ไหมคะ
บ้านผมเองบ้านผมเองเย
บ้าน้ไหนอะ
บ้านบ้านอยู่แถวนี้แหละครับ
เหรออำเภอเฉลิมพระเกียรติบ้านอะไร
เอาเอาเริ่มอำเภอเฉลิมพระเกียรติบ้านหนองบุรีครับโนนบุรีโนนตะดวง
อุ้ยวันนี้เรามาอยู่ที่เรามาอยู่ที่ร้านวัสดุก่อสร้าง
ครับผมวันนี้เราได้ยินข่าวว่าน้องแคท มาคุยลูกค้าลูกค้าอยากได้รถเพิ่มเป็นดัมเอ่อตัวเล็ก
น้องแคท ใช่ น้องน้องแคทอยู่ที่ไหนคะน้องแคทน้องแคท
อยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวว่าเรา
ไม่ใช่น้องแคทกับพี่เปิ้ลนะคะประจำอยู่ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะวันนี้เรากับพี่เปิ้ลกับน้องน้ำผ่านมาเดี๋ยวไปแอบดูกันเนาะว่าว่าลูกค้าน้องแคทอ่ะเขาจะเพิ่มรถแล้วเขามีคันเดิมเป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่ว่าวันนี้ก็เป็น
น้องแคทไหน น้องนาอ๋อ
เอฟ อาร์ อาร์ Day นะคะน้องน้ำ
ใช่ครับวันนี้เป็นงานวัน เอฟ อาร์ อาร์ Day แต่ว่าวันเนี้ย เราก็เลยจะพามาดูร้านวัสดุก่อสร้างวันนี้เขาใช้รถอะไรบ้างรถไหนที่เหมาะกับร้านวัสดุก่อสร้างบ้างเราไปหาแคทกันเลยดีกว่าครับข้างในครับ
ค่ะ หนึ่ง หนึ่งสองสามโฮมหรือว่าหรือว่า one two three home อ่ะ
หนึ่งสองสามโฮม one two three four five I love you
one two three home เดี๋ยวเรา
six seven eight nine
เดี๋ยวเรา ให้ให้ให้ลูกค้าเป็นคนตอบดีกว่า
อันนี้ก็เป็นร้านนะครับ
อุ้ยขายขายแบบว่าทุกสิ่งอย่างเลยนะเนี่ย
ขายเต็มไปหมดเลย อ่ะนั่นไงแคทอยู่ตรงนั้นครับมาตามมาแคทสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะ พี่นงค่ะ
พี่ได้ค่ะ
ค่ะ
งั้นขออนุญาตให้พี่นงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ เป็นร้านวัสดุหนึ่งสองสามโฮมนะคะ ขายอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดรวมหินอิฐหินปูนทรายทุกอย่างอะค่ะ ส่งส่งส่ง
ทั่วอำเภอ
ส่งทั่วอำเภอ
ทั่ว
เฉลิมพระเกียรติเลย
ทั่วอำเภอเฉลิมพระเกียรติและนอกอำเภอค่ะ
เฉลิมพระเกียรติ
สมมติครับสมมติราคาไม่แพงราคากันเอง
ส่งส่งหมด
แล้วค่ะ
คุยได้
เพราะเป็น part partner กับดูโฮมค่ะ
ไอแพงเลย
ส่วนมากจะรับของจากดูโฮมมาเป็น
อ๋อ
partner กันของอะไรที่ขายก็ไปเอาดูโฮมเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะคราวนี้ในการส่งของอะค่ะมีขั้นต่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ขั้นต่ำ
อ๋อก็
มี
ห้าห้ากิโลส่งฟรีค่ะ
โอ
อืม้แค่ห้า
ห้า
นอกนั้นค่ะ
กิโลก็ส่งแล้วเนาะ
ห้ากิโลส่งฟรีใช่
นอกนั้นก็เป็นกิโลละสิบแปดบาท
โอ้ก็ถือว่าไม่แพงเนาะกิโลละสิบแปดบาทใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ร้านตรงนี้อยู่เส้นไหนคะ
อ๋อดูเส้นที่จะ ขาขาเข้าไปในเมือง
อืมอยู่ในอำเภอพระพุทธ
จะอยู่ในอยู่มาอยู่ในตำบลพระพุทธค่ะอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
เอ้ยตำตำบลพระพุทธ อ๋อ
โอเคแล้ววันนี้เราไปดู
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ ตรงนี้พี่พี่พี่นงอะค่ะใช้รถของอีซูเราอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้อยู่กี่คันเอ่ย
ห้าคันค่ะ
โอ้โหห้าคัน
โอ้
จะเป็นจะ
เลย
ห้าคันค่ะ
เป็นจะเป็นคันตอนเดียวด้วย
อ๋อ
ค่ะอ๋อ
คันตอนเดียวสองคันเพราะว่ารับเหมาก่อสร้างด้วย
แล้ว อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
ถือว่าเป็นครอบครัวอีซูซุอีกหนึ่งท่านนะคะห้า
ค่ะ
ค่ะ
คันแล้วแล้วมีรถใหญ่มีหกล้อ
มีรถหกล้อหกล้อหนึ่งคันแล้วรถรถ
ค่ะ
รถรถรถเครนหนึ่งคัน
รถ
อ
ค่ะค่ะ
เครนหนึ่งคัน
ืม
งั้นงั้นวันนี้เราขออนุญาตเนาะไปดูรถหกล้อของของพี่นงกันนะคะ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะค่ะ
เดี๋ยวฝากร้านอีกนิดนึงดีไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าร้านอยู่ตรง
ได้
อ๋อร้านอยู่ตรงตำบลพระพุทธ
ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
add ไลน์หนึ่งสองสามโฮมได้เลยละค่ะ
อืมหนึ่งสองสามโฮม
ค่ะหนึ่งสองสามโฮมค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรเผื่อมีคนอยากโทรสั่งอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะอีเบอร์โทรก็อยู่ในอยู่ในในอยู่ในไลน์เลยค่ะ
อ๋อ
add ไลน์เข้าไปได้เลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
เบอร์อะไรนะคะเมื่อกี้นี้
จากเบอร์
งั้นเดี๋ยวเราเราขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะพี่นง
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้เนาะ
ค่ะค่ะ
ก็อยู่บนบนเอ่ออำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะตำบล
ใช่ค่ะตำบล
ตำบล
พระ
พระพุทธ
พระพุทธ
พุทธนะคะอยู่อยู่ติดถนน
ค่ะ ถนนเส้น
ใหญ่เลย
ถนนใหญ่
เส้นใหญ่ที่
ถนน
เลย
ที่จะไป
เป็นมาตุคาม
จ้ะถนน
ค่ะ
ถนนเดินทางสะดวกค่ะ
เพชรมยุคา
ค่ะโอ
ค่ะ
อืม
เคงั้นงั้นเราขอบคุณพี่นงเดี๋ยวขออนุญาตไปดูรถนะคะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวนะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูรถนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวัน
นะ
เอฟ อาร์ อาร์ Day เราก็จะพาทุกคนไปชมรถ F เอฟ อาร์ อาร์ แน่นอนค่ะ
โอ้ย
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าหนึ่งสองสามโฮมไม่ใช่
การมีรถ
one two three home เออน้ำมาเดาผิดนะเนี่ย
<laughs>
น้องแคท
โอเคค่ะ
เป็น
นี่นะคะสำหรับร้านของพี่นงนะคะก็มีรถ หกล้ออยู่จำนวนสองคันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้น้องแคทจะโชว์อะไรให้เราดูเอ่ย
คันนี้คันนี้คือคืออะไรครับ
เป็น เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบแรงม้านะคะสำหรับรุ่น เอฟ อาร์ ตัวนี้นะคะในความยาวของสี่เมตรสามนะคะจะมีอยู่สองรุ่นนะคะก็คือเป็นเฟืองช้ากับเฟืองเร็วนะคะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเฟืองเร็วค่ะ
ครับผม อ้าวแล้วเอา
ค่ะ
พี่น้ำ
เฟืองช้ามาวิ่งที่นี่ได้ไหมหมายถึงว่าร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยครับ
อ๋อ ถ้าเป็นร้านวัสดุก่อสร้างเนาะเราใช้
หลังถนน
หลังถนนนะคะเราก็ต้องใช้เฟืองช้าเอ้ยใช้เฟืองเร็วจะดีกว่านะคะถ้าเป็นลง
หลังถนน เฟืองเร็วค่ะ
บอดินนะคะใช้สมบุกสมบันเราจะเลือกเป็นตัวเฟืองช้า
เฟือง
ตัวแม็ก
นะคะ
ช้าตัวแม็ก
ทอปตัวแม็กทอ
โอเคตัวเมก
ทอปค่ะ
ปโอเคเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กัน
ทอล์กนะคะ
มาดูคันนี้กัน
นะคะ สวยเลยรถยังรถออกมานานหรือยังคะเซลแคทขายมานานหรือยังคันนี้
อ๋อเพิ่ง ยังเลยค่ะยัง
เหรอมาน้องแคทขยับมา
สดสดใหม่ๆเลยค่ะ
สดๆใหม่ๆ
โอ้
อันนี้เป็นคอกเป็นดัมเนาะน้องแคทค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นดัมนะคะเป็นดัมต่อดัมสี่เมตรนะคะเป็นอ่า ดัมรั้วสองเส้นนะคะสามารถถอดได้แล้วก็ฝาข้างนี่ค่ะสามารถเปิดได้นะคะเพราะว่าเป็นร้านวัสดุก่อสร้าง
ทำไมทำไมต้องเปิดทำไมต้องเปิดได้ด้วยล่ะครับ
เพราะว่าเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะคะเผื่อที่ลูกค้าที่จะไปใช้ในขนส่งหินดินทรายนะคะก็สามารถ
เปิดข้างแล้วก็เทได้เลย
เปิดคานได้หรือว่าจะเป็นอิฐบล็อกอะไรประมาณนี้ค่ะ
มันสะดวกกับการใช้งานมากกว่าเนาะ
ใช่
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่เปิ้ล
แล้วแล้วอย่างนี้เราเลือกได้ใช่ไหมคะว่าเราจะต่อเป็นแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลย
ได้ค่ะบางคนเขาก็ต่อในความยาวที่สามเมตรแปด สี่เมตรหรือจะยาวๆก็สี่เมตรสามได้ค่ะแล้วแต่
ค่ะ
อันนี้อันนี้ต่อที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อที่มีโชคค่ะหรือว่าลูกค้าอยากจะต่อที่อู่ที่มีในใจแล้วชอบผลงานของอู่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งเซลล์ได้นะคะเซลล์ก็จะติดสอบติดต่อประสานงานให้ได้ทุกที่เลยค่ะ
อ๋อ ก็คือ ครับผมก็คือพี่ซื้อแต่หัวแชสซีไปต่อเองก็ได้ถูกไหม
ได้ค่ะ
แล้วถ้าพี่ไม่ต่อดำล่ะ
อ๋อ
ต่อไม่ต่อดัมก็ต่อเป็นกระบะเหล็กเป็นเครนอย่างรถคันหลังนี้ก็ได้ค่ะ
อันอันนี้อะไรเนี่ยครับเนี่ยอ่ะ
อ๋อค่ะ
เอ่อที่การชนมอไซค์นะคะ อันไหนอ๋อ ก็ชี้ตรงนี้เนาะอันนี้อะไร
<laughs> น้ำน้ำต้องเอาแบบว่านิ้วยาวๆยาวๆใช่
อันนี้ ใช่อันนี้เป็นเบรกนะคะเป็นเบรกทิฟฟี่นะคะ
เบรก
ก็ แต่ก่อนนะคะก็ส่วนมากจะอยู่ที่ใช้ในรถสิบล้อ
รถสิบล้อตอนนี้เรายกเอามาไว้ที่
พัฒนาใช่มา
หกล้อค่ะ
ในรถหกล้อของเรา
อ๋อที่มันเวลาจอดแล้วดัง
ฟี่ฟี่อะไรอย่างเงี้ย
จิ๊บฟี่อย่างนี้เหรอ
นะครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ
เหมือนเวลาเรานั่งรถไปอ่ะใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นยางยางขนาดเท่าไหร่ครับน้องแคท
เป็นยาง แปดจุดสองห้า นะคะเป็นยางผ้าใบนะคะที่เหมาะกับงานอ่ะงานอ่าหน้าดินที่สมบุกสมบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นยางเรเดียลได้ไหมครับ
อ๋อค่ะ
ก็ได้ค่ะส่วนมากเขาจะใช้ในงานที่วิ่งหลังถนนวิ่งล่องอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อครับ
มันจะช่วยประหยัดน้ำมันใช่ไหมคะ
อืม อ๋อค่ะ
ถ้าแม่น้ำ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ไม่
ก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะเพราะว่าร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยค่ะก็ลูกค้าเยอะพอสมควร
ครับผม
<laughs> ค่ะ
มามามาดูทางนี้เร็ว มาข้างหลังมาข้างหลัง
เก่งนะเนี่ย
ขายรถทีละทีละสองคันสามคันนี่จะขายอีกคันหนึ่งใช่ไหมครับ
ขายรถ ทีละสองคัน ใช่
ใช่ค่ะกำลังมี
เห็นไหมเราแอบตาม
ลูกค้ากำลังมี plan นะคะที่กำลังจะออกรถอีกหนึ่งคัน
อ๋อ
แล้วอันนี้เป็น
อันนี้เป็นตัวถังแบบไหนครับแนะนำหน่อย
อันนี้เป็น กระบะเหล็กนะคะติดเครนค่ะเครนตัวนี้ก็เป็นเครน สามตันนะคะสี่ปลอกค่ะ
สามตันสี่ปลอก
สามตันสี่ปอก
ใช่แล้วค่ะ
มันมันมีสั้นกว่านี้ไหมครับที่ไม่ได้
ก็มี ตัวนี้ก็เริ่มต้นที่สามตาสามปลอกสี่ปลอกห้าปลอกนะคะ
ตอก
อ๋อถ้าเกิดว่าพี่อยากได้ยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ๋อแล้วแต่พี่เลยเนาะ
ใช่หรือว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนำมือหนึ่งก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นมือสองแบบนี้ก็เป็นมือสองนะคะนำเข้า
แล้วแล้วแล้วถ้าพี่อยากต่อดัมด้วยแล้วก็มีเครนด้วยได้ไหมคะ
เป็น ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะตามความต้องการของลูกค้าได้เลย
เอาคันนี้ดำได้ใช่ไหมครับ
คันนี้ดำไม่ได้
อะไรนะคะ การนี้ดำไม่
เอาแล้ว
น้ำ
ได้
เหรอ
ใช่เห็นไหมความสูงมันเท่าตัวพี่เลยอ่ะ
เป็นกระบะเหล็กค่ะแล้วก็สามารถ เปิดข้างสองตอนค่ะ
ทำไมไม่เปิดอันยาวอันเดียวไปเลยล่ะครับ
อ๋อเพราะว่าช่วงความยาว
อ๋อมันหนัก
ใช
มันมัน่ยาวมากๆเราก็ไม่ไหวหรอกนะ
อันทำไมยางไม่เห็นเหมือนกับคันนู้นล่ะน้องแคท
อืม อ๋ออันนี้เป็นตัวยางเรเดียนนะคะขนาดยางเก้านะคะ
ครับผม
ก็เป็นตัวใหม่มาล่าสุดเลยของรุ่นนี้
กระทะล้อสีเงิน
อืม
ใช่แล้ว
เป็นอลูมิเนียมไหมครับ
อ่าไม่ใช่ค่ะ
ไม่ อ๋อโอเคครับผม
ค่ะ
อ๋อนั่นยางอะไรโหชัดซีเขาใหญ่เนาะดูเถอะไม่มีรูเลย
ใช่
ขายของ
เกิน
อันนี้กระบะยาวเท่าไหร่แคทเนี่ยคันเนี่ยคันคันต่อเคนเนี่ยครับ
ตัวไหนคะ การต่อเครนนะคะความยาวของแชสซีอยู่ที่ห้าเมตรหกค่ะแต่ว่าตรงนี้นะคะเราจะเว้นเครนที่แปดสิบเซนติเมตรนะคะก็จะเหลือ
อ๋อ
กระบะเหล็กตัวนี้เหลือประมาณสี่เมตรแปดค่ะ
สี่เมตรแปด
อ๋อ
ใช่แล้ว
สี่เมตรแปดนะคะ
ทำไมลูกค้าต้องออกสองคันพร้อมกันล่ะครับ
เนาะ เอาก็งานเยอะ
เพราะว่าธุรกิจกำลัง ตอนนี้นะคะธุรกิจรับ ลูกค้าทำธุรกิจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ร้านวัสดุก่อสร้างแล้วก็รับเหมาก่อสร้างด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่
แสดงว่าตอนนี้ธุรกิจนี้ก็กำลังมาแรงเนาะน้ำน้ำเห็นไหมคะวันนี้ก็จะมาเพิ่มอีกคันนึงนะเห็น่ไหม
จะกำลังมาแรงเลย ใช เดี๋ยวเขียนใบจองรอเลยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
แล้วเราไป
แล้ว
ไปดู รายละเอียด
ไปดู
จากคันทั้งหน้า
น้องโชว์ดัมให้พี่ดูหน่อยได้ไหมพี่ยังไม่เคยทำดัมเลยใช่
อ๋อจะให้แคทยก ยกหัวเก่งให้ดูใช่ไหมว่า
ยกหัวเก่งหรือยกดัม
ยกดำยกด
ยกดำ
พี่อยากดูยกดัม
ำยกยกดำก่อนแล้วค่อยมายกหัวเก๋งยกได้ไหมทำได้หรือเปล่า
เอาไหนเอาไหนเอาไหนก่อน
คันนี้แหละคันนี้แหละ
เอา
เอาอะไรก่อน
เอาอะไรก่อน
เอายกดำก่อน
ยกดัมก่อนไปยกดัม
ยกดำก่อนโอเค
เราไปยกดำกันก่อน
มีคนดูไหมอ่ะ
มี
มีคนดูแปดคนสวัสดีค่ะท่านผู้ชมแปดคนนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับทีมงานของ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์ด้วยนะคะ
บุรีรัมย์
เดี๋ยวพี่ดูไลฟ์ให้ อ่ะน้ำถืออันนี้
อ่าอ่ามาดูดูเซลล์งามๆเนี่ยที่ยกดำเป็นไหม
มาดูเซลล์งามๆขับ
เป็นทำไมจะไม่เป็นโห
ยกดำให้ดูนะคะ
ใช่ไหมน่าต้อง
ผู้หญิงบอบบางสวยๆอย่างเรานะน้องน้ำ
ผมอยากเห็นถ้าไม่เห็นไม่เชื่อดอก
เออ
โอ้ยเนี่ยเชื่อเธอ
เดี๋ยวระวังนะ
ค่ะเดี๋ยวจะสาธิตการยกดำให้ดูเนาะอันดับแรกสตาร์ทรถก่อนค่ะเหยียบคลัตช์ด้วยนะคะ
อ่าอ่าสาธิตการยกดำ อันนั้นเบรก
ฮะ น้ำ
เฮ้ยเล่นมุกเหรอ
เล่นมุกค่ะ
เออเดี๋ยวแคทแคทตลกนะเนี่ย
เอ่อ ได้ค่ะแล้วก็
โอเคเดี๋ยว
เราก็จะมาเปิดวิดีโอนะคะตรงนี้ค่ะ
พี่เปิดยกได้ไหม
พี่เปิ้ลยกไม่ได้
แล้วก็
โอ้ยหาว่าไป
ตัวนี้ค่ะเห็นไหมเอ่ย
อืม
เก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยวเราโชว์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 
น่าเห็นไหม
ยกให้สุดยกให้สุดยกให้สุด
น้ำอย่าคิดว่าเป็นสาวสวยบอบบางอย่างเราจะ ทำดัมไม่ได้นะ อันนี้ดัมมันมัน
พ่อพ่อ
เท่าไหร่นะดัมมันกี่ตันนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวลงมาดูก่อนก็ได้
ดัมหกตันค่ะ
โอเค ดัมมา
เอาลงเอาลงเอาลง
เอาลง ลง
เอาลงสุดยอด
ลง
อันนี้ กระบอกเครนกี่ตันครับนี่
กระบอกเคเลยค่ะดัมค่ะ
กระบอกน้เออกระบอกน้
ดัมหกตันค่ะ นี่นะคะเราก็ปิด พี ที โอ ไป
เก่งมากเก่งมาก
สุดยอดเลย
โอเคผู้หญิงอย่างเรานะคะก็สามารถขับรถดำได้นะคะเผื่อเราตกงานเราก็สามารถไปขับดำได้ค่ะพี่น้
อันนี้เป็นกี่ โอ้สุดยอด
จ้างเราไปขับ
ำได้
แล้ว รถมีกี่เกียร์เนี่ยรถมีกี่เกียร์
มีหกเกียร์ค่ะ หกเกียร์เอ่อเดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังค่ะ
โอเคแล้วมันต่างจากร้อยเก้าสิบยังไงเกียร์ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะเกียร์ของตัวนี้นะคะเอ่อเป็นได้เกียร์ของสองร้อยสี่สิบเลยนะคะพี่น้ำ
โอ้ได้เกียร์ใหญ่มาเลย
ใช่เป็นเกียร์ของสิบล้อเลย
โอเคครับ
เรียกได้ว่าซื้อรถหกล้อตัวสองร้อยสิบแรงม้าตัวนี้นะคะคุ้มค่าเหมือนได้ขับรถเอ่อสิบล้อเลยค่ะ
อ๋อสุดยอดเลยมามาลงมาเดี๋ยวมายกหัวเก่งโชว์ดู
ใช่ ไปไหนอีก
มาโชว์โชว์
โอ้ไปยกหัวเก่งโชว์เราต้องปิดเครื่องไหม
ยก ปิดเครื่อง
ดับ
โอเค
ค่ะดับดับดับ
นี่แกเล่นมุกอีกแล้วเหรอ <laughs> ยกหัวเก่งปิดเครื่องเลย
ปิดสิเล่นเล่นมุกค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูข้างล่างกัน
ดูทั่วดูดูดูเซลแคท
ลงมา
วิธีลงนะคะลงให้ถูกต้องด้วย
ลงยังไงลงให้สวยบอกเข้าไป
ลงให้สวยๆค่ะ
เอาหน้าขึ้นเอาหลังลงงั้นเดี๋ยวมันจะ
<laughs> เอาหน้าขึ้นเอาหลังลง
ไปเดี๋ยว
ไปไปไปโชว์โชว์โชว์
โชว์ยกหัวจังหน่อย
เราอ่ะต้องให้คนอื่นเห็นว่าเราก็สามารถทำได้เนาะ
ใช่ เดี๋ยวนะไม่รู้ว่าอุ้ยพี่พี่น้ำมาช่วยหนูหน่อยดิเอาถือไว้ก่อน
โชว์โชว์ มา
อ่ะเดี๋ยวที่ช่วยเพิ่ม
วิธียกหัวเก่งนะคะ
ช่วย
เราต้องยืนให้ได้แบบว่า ท่วงท่านะคะ แล้วก็ดึง นี่
นี่เก่งมาก
แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมานะคะแล้วก็ใช้มือผลักขึ้นด้วย
อ๊บ
พี่น้ำช่วยด้วย
น้ำ
พี่น้าช่วยด้วยอันนี้ก็บอกว่า
หนึ่งสอง เห็นไหมเก่งมากโอ๊ย น้ำเดี๋ยวมันจะหนีบมือ
ไม่นี่
นี่เอาให้สุดเลยไม่มีของเลย
ไม่มีของไม่มีของ
ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เรา
เออเออ
ก่อนที่เราจะยกหัวเก่งนะคะเราก็ต้องตรวจสอบนะคะว่า
ข้างใน
หน้ารถของเราเนี่ยค่ะมีสิ่งของไหม
มีของไหม
ที่ที่หนักอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้แบบไปกระทบกระจกแตกได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องระมัดระวังก่อนที่เราจะยกหัวเก๋ง
เก่งมากเลยนะเนี่ยพี่ยกไม่ไหวหรอก
<laughs> เดี๋ยวพี่เก็บพี่เปิ้ลลองปิดได้ไหมอ่ะปิดได้ไหม
แต่ตัวอ้วนนะ ติดได้พี่ก็โหน
ไม่ต้องปิดหรอกไม่ต้องปิดหรอกหนักไงแล้ว
อ๋อไม่ปิดใช่ไหมจะโชว์อยู่อย่างนี้
โชว์
ไม่
ใช่ไหม
งี้แหละโชว์งี้
พี่ใช้พลังความอ้วนของพี่ไงน้ำแต่พี่ยกไม่ไหวหรอก
อืม
จริงโอ้เหนื่อย
โอเคค่ะ
โอเค
แล้วรถคันนี้เป็นกระจกมือหมุนไหมนี่
ไม่ค่ะเป็นระบบไฟฟ้าแบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ
เพราะว่าที่บ้านพี่ก็ มีอยู่สี่ห้าคันแล้วจะออกอีกสักสองคันไง
อ๋อเขียนใบจองเลยไหมคะ
เอาจองกับพี่ไหมคะ ใบจองให้เลย
รถมอเตอร์ไซค์นะ
เดี๋ยวพี่เขียนใบจองให้เลย
อ๋อนี่ไงชื่อร้านชื่อร้าน
โอเคค่ะ ใช่
หนึ่งสองสามโฮม
ยังไงนะคะแคทก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะว่าออกรถบรรทุกอีซูซุของเราวันนี้นะคะใช้ไปทำกำไรของธุรกิจของลูกค้าได้อีกยาวนานเลยนะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับ รถบรรทุกอีซูซุด้วยนะคะแล้ว ค่ะ
แล้วแล้วการรับประกันนะคะน้องแคท
สำหรับการรับประกันของรถบรรทุกของอีซูซุของเรานะคะรับประกันห้าปีนะคะไม่จำกัดระยะทางค่ะรุ่นนี้นะคะพี่เปิ้ล
อืม ค่ะ
มีสิทธิประโยชน์ด้วย
เอฟ อาร์ อาร์ Day เหรอ
ไม่ก็คืออ่า ฟรีเออไม่ใช่ฟรีแต่ก่อนเป็นฟรีเนาะเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นอ่าส่วนลดค่าแรงค่าไหล่นะคะ
อืม
ใช่มูลค่าถึง
ดีมากเลย
สองหมื่น กว่าบาทเลย
โอ้
เห็นไหมน้ำจองกับพี่เลยไหมสองคันเนี่ย
อืม
ถ้าพี่ต้องถ้าเกิด
ใช่คุ้มค่ามากๆเลย
ถ้าพี่เอารถเข้าศูนย์เนี่ยเข้าทุกๆกี่
ก็ รถของเราก็เข้าทุกๆหกเดือนหรือ สองหมื่น กิโลนะคะแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ
ไปเข้าที่ศูนย์บุรีรัมย์นอกเมืองได้นะคะ
ใช่ศูนย์ของรถใหญ่ของเรามีที่ไหนบ้างคะพี่เปิ้ลอย่างบุรีรัมย์ของเรา
บุรีรัมย์นอกเมืองค่ะอยู่บนถนนบุรีรัมย์นางรองใกล้กับห้างโรบินสันบุรีรัมย์นะคะแวะไปหาเราได้ตรงนี้มันใกล้ๆเราเองเนาะน้องแคท่เนาะ
ใช หรือว่าจะไป ที่โคราชอยู่ตรงไหนเอ่ยพี่น้ำ
โคราชสำนักงานใหญ่อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ในเมืองเลยครับ
อยู่ในเมืองแล้วก็อยู่ตรงที่สามแยกปักธงชัยด้วยนะคะที่
สาม
ครับผม
เป็นศูนย์รถใหญ่โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะลองเทสได้ไหม
ได
ลอง test ได้ค่ะติดต่อเข้ามาสอบถามเนี่ยกำลังตัดสินใจกับคู่บริษัทรุ่นยี่ห้อของคู่แข่งอยู่นะคะว่า
้ค่ะ
อยากอยากลองขับเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ย
ครับผม
ใช่ก็ลองขับได้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามของเราได้ไม่ว่าจะติดต่อเข้ามาสอบถามทางเพจรถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์หรือว่าโทรเข้ามา
ที่เบอร์น้องแคท
ทางเบอร์เซลเบอร์แคทก็ได้
<laughs> ฝากเบอร์ฝากเบอร์ค่ะฝากเบอร์
ใช่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า หก หก เก้า หก หนึ่งนะคะหรือว่า
ค่ะ
อยากได้ อะไรนะ
อะไรนะ
สิทธิ์แคมเปญแบบไหน
แคมเปญ แล้วแล้ว
ขับก่อนผ่อนทีหลังของเราก็มีค่ะฟรีเก้าสิบวันหรือว่า
แล้วแคมเปญเอฟ อาร์ อาร์ ของเราตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ยวันนี้
ตอนนี้นะคะก็บอกได้เลยว่าฮอตและก็แรงมากๆเลยนะคะพี่เปิ้ล
แคม
ส่วนลดเป็นแสนเลยค่ะ
อู
ไม่ซื้อวันนี้ไม่ได้เลยนะคะ
้ จองเลยไหมคะสองคัน
ใช่ใช่แล้วแล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษก็มีค่ะ
ใช่
ใช่แล้ว
ค่ะ เดี๋ยวนี้นะซื้อง่ายเนาะแคทเนาะ
ใช่ ใครที่กำลังกังวลอยู่ว่าออกรถบรรทุกจะออกยากไหมไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าเรามีทีมขายนะคะที่เป็นมืออาชีพเนาะค่ะ
<laughs> ค่ะ
ใช่คำแนะนำปรึกษานะคะไม่ว่าจะเลือกรุ่นรถให้เหมาะกับธุรกิจของท่านนะคะ ค่ะหรือว่าจะติดต่อประสานงานกับไฟแนนซ์ที่เหมาะสมกับลูกค้า
ค่ะ
รถไฟรถไฟ
ด้วย
หึ <laughs> เฮ้ย
ค่ะ
มีมีอะไรจะฝากถึงถึงลูกค้าหรือว่าแฟนเพจในในนี้ไหมคะ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงแฟนเพจของรถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ของเซลล์พี่น้ำเซลล์พี่เปิ้ลแล้วก็เซลล์แคทด้วยนะคะ ว่าถ้าอยากออกรถบรรทุกนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันก่อนได้ หรือว่าจะเข้ามาดูรถนะคะที่โชว์รูมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หรือว่า ของเรามีทั้งแปดสาขาเนาะ
แปดสาขาใช่ค่ะ
ใช่ก็อยู่
ไม่มี
ฮะ
แค่ไม่มีเพจหรือว่า
ฝากเพจของตัวเ
ช่องของตัวเอง
มี
อง
เหรอ
ค่ะก็มีเพจของขายขายรถบรรทุก
งั้นฝากฝากไปเลย
อีซูซุป้ายแดงทุกรุ่น
ใช่
by เซลแคทนะคะ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ช่อง ช่อง YouTube
ช่อง YouTube
อีซูซุทักเซลแคทนะคะสามารถเข้าไป
อ๋อ ดูได้
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้แคทได้
โทรไปดึกๆได้ไหมโทรไปถามรถ
ค่ะ
อ๋อโทรมาในเวลาราชการดีกว่านะคะ
<laughs>
<laughs> จะสะดวกกว่าค่ะ
โอ้น้ำ <laughs> อ๋อ
โอ้หยอกเล่น
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าไงก็
แล้ว
ก็ฝากพวกเราด้วย
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าน้องแคทเนาะร้าน
กับ ใช่ ร้านหนึ่งสองสามโฮมวัสดุก่อสร้างวันนี้นะคะ
อยู่ใช่ค่ะที่ที่ให้เราอะค่ะมาดูรถอะเนาะค่ะ
ใช่ตอนแรกเจ้าของร้านนะคะ ก็เฮีย ก็จะให้ก็จะมาพูดคุยกับเรา
เนี่ย
แต่ว่าพอดีว่างานที่เข้ามากระทันหันเนาะก็เลยต้องไปประชุม
ใช่ ใช่ก็เลย
เราก็เลยก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นเจ้าของรถเองเลยเนาะแล้วมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
เหมือน ค่ะ
ยังไงก็ฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ทีมงานบุรีรัมย์ครับ
อะไรนะคะ
ทีมงานบุรีรัมย์ค่ะก็จะมีน้องน้ำนะคะเป็นเซลล์เอ็น
ทีมงานบุรีรัมย์ครับ
ใช
สำที่อะไร
่แล้วก็มีเซลล์พี่วุฒินันนะคะพี่เปิ้ลแล้วก็น้องแคทนะคะชอบแบบอยากคุยกับเซลล์คนไหนก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลย
มาช่วยเรา ใช่
อ่ะวันนี้สวัสดีไหม
ค่ะ โอเค
โอเค
ปิดปิดเลยไหม
สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
าย